วันนี้นะครับมาอยู่ที่โครงการ Perfect Masterpiece พระราม 9 นะครับ อันนี้เป็นบ้านหลังมุมนะครับ บ้านหลังมุม 3 ห้องนอนนะครับ 64 ตารางวานะ โอเคมาดูนะครับ นี่ครับ หลังมุมเงียบครับเงียบสงบเลยนะ มาจากทาง ผมเข้ามาทางพัฒนาการนะครับ หรือว่าจะเข้ามาทาง กรุงเทพกรีฑาหรือเลียบด่วนก็ได้นะครับ จอดรถให้สบายๆเดี๋ยวผมพาดูรอบบ้านก่อนนะ พื้นที่ 64 ตารางวานะแบบจุกๆเลยนะครับ ด้านข้างนี้ เราไปดูข้างบ้านกันในบ้านกัน เข้ามานะครับ นี่เป็นตู้รองเท้านะ ตู้รองเท้า นี่ครับเข้ามาในห้อง living room นะครับ แอร์ทุกตัวใช้ได้นะครับแอร์ทุกตัวใช้ได้ มีโต๊ะกลางบ้านนะ อันนี้เป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะครับอันนี้ด้านข้างเป็นกระจกนะครับ แสงธรรมชาติเลยนะ ด้านข้างมีพื้นที่เยอะมากนะครับแล้วข้างบ้านเนี่ยอันนี้ทำใหม่นะ อันนี้เทหินนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกนะแต่อันนี้บรรยากาศ ข้างในนะครับ อันนี้มีครัวในครัวนอกนะครับ บิวอินไว้หมดแล้วนะครับบ้านหลังนี้ทั้งเช่าทั้งขายนะ ถ้าใครสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่มีเคาน์เตอร์ครัวนะ ตรงนี้อันนี้เพิ่งทำใหม่นะครับคือตรงนี้เพิ่งทำใหม่ก็คือ มันทรุดนะครับคือมันเป็นอย่างนี้ทุกหลังอยู่แล้วนะครับบ้านในโครงการแล้วเนี่ยทางเจ้าของเนี่ยก็แก้ปัญหาโดยการ ทำโครงสร้างเป็นโครงสร้างเบานะแล้วก็ปูด้วยซีเมนต์บอร์ดนะครับแล้วก็วางด้วยไม้นะครับอันนี้สวยนะผมบอกเลยผมชอบนะครับผมว่าจะเอานี้ไปทำที่บ้านนะ ผมว่าโอเคเลย สวย นี่นะครับดูนะ บรรยากาศเงียบสงบเข้ามาก็แบบ จะเป็นแบบนี้หมดเลยนะที่ผมไปเจอในหมู่บ้านเพอร์เฟกต์นะที่เข้าไปหลายรอบเราก็จะเงียบๆอย่างเงี้ยอยู่กันเงียบๆสบายๆความปลอดภัยดีนะครับ อันนี้ก็จะมีแท้งนะครับ อันนี้แท้ง กี่ลิตร ดูแล้วน่าจะประมาณ 2,000 ลิตรนะครับ 1,500 ถึง 2,000 ลิตรนะ นี่ครับด้านข้างทำไว้หมดแล้วนะครับมีเครื่องซักผ้าให้ เนี่ยถ้ามีลูกนะเล่นกันสบายนะผมบอกเลย นะอย่างผมมีลูก2คนในบ้านก็ไซส์พอๆกันเลยครับอันเนี้ยอยู่สบายนะครับลูกเล่นสบายเลยแล้วด้านข้างเนี่ยไม่ติดกับใครนะเดี๋ยวขึ้นไปชั้น2นะผมพาไปดูหน้าต่างครับด้านบ้านเนี่ย ไม่ติดกับใครเป็นบ้านหลัง มุมของโครงการนะครับอันนี้โล่งๆเลย นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันนะครับ เวลาตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับ ตอนเที่ยงเข้ามาอันนี้ไม่ได้เปิดแอร์นะครับแต่ไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนเลย ผมนะถ้าใครเห็นผมนะผมจะเหงื่อออกง่ายมากนะ ไปถ่ายรูปบ้านบางหลังเนี่ยเหงื่อโซมแล้วแต่เข้ามาบ้านนี้ไม่ร้อนนะครับ นี่คือข้อดีนะครับ เนี่ยเป็นห้องน้ำใต้บันไดนะคือค่อนข้างกว้างนะครับมีห้องเก็บของนะห้องเก็บของตอนนี้จะขอไม่เปิดแล้วกันนะครับ แล้วก็ห้องน้ำ กว้างนะครับใช้คำว่ากว้างนะเพราะเจอบางโครงการเนี่ยเขาจะมีมาแค่นี้นะครับ หรือว่ามีนิดเดียวอะนะ โอเคเราไปดูชั้น2กันนะครับ ชั้น2จะมี3ห้องนอนครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องนอน ให้ฝั่งของหน้าบ้านก่อนนะครับ อันนี้ของยังมีอยู่บ้างนะครับแต่ถ้าใครสนใจจะเช่าจะซื้อจะเคลียร์ของให้นะครับ นี่นะครับห้องข้างหน้าที่ถ่ายรูป บรรยากาศดีนะครับ ตรงนี้เอาจริงผมชอบนะที่แบบว่าปกติตรงนี้จะเป็นระเบียงซึ่งระเบียงเนี่ยปีหนึ่งจะออกมาแค่ประมาณ 1-2 ครั้งนะครับออกมากวาดขี้นกนะ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นห้องอย่างนี้แล้วมัน สามารถเก็บเสื้อผ้าได้เก็บของได้นะครับ ดูนะ นี่ทำมาแล้ว คิดมาแล้วนะครับคิดมาแล้ว มีแอร์ทุกห้องนะครับ อันนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้าไม่ขอเปิดแล้วกันนะครับเพราะว่าน่าจะมีของอยู่ นะครับ อันนี้ ห้องนี้ถ่ายได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะได้
โอเค อันนี้ห้องนอนนะครับอีกห้องหนึ่ง จะเชื่อมต่อกับห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำด้วย เป็นห้อง master bedroom นะครับ แล้วก็ต่อกับระเบียงนะ บรรยากาศดีอะบอกเลย
จุดเด่นของบ้านหลังนี้อะครับก็คือว่ามันจะค่อนข้าง มีลมตลอดเนื่องจากข้างๆเป็น
เป็นโลก
เป็นพื้นที่ของ อะไรนะของ airport ก็จะได้แบบจริงๆผมบางทีกลางคืนก็ไม่ได้เปิดแอร์ด้วยซ้ำไปถ้า
อ๋อครับ
อากาศไม่ได้ร้อนจนแบบ ครับเพราะว่าตรงนี้มันโดนบังคับอยู่แล้วและปลอดภัยเนื่องจากว่ามันเป็น swamp
อ๋อครับ
คือเหมือนกับถ้าใครเข้ามามันต้องผ่าน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย
อ่าครับ แล้วตรงนี้มีโครงการจะขึ้นอะไรไหมครับหรือว่าเป็นของแอร์พอร์
น่าจะยากครับเพราะว่าหรือว่าเขาต้องทำเป็นแบบพวก commercial building ในอนาคตถ้าจะทำแบบต้อง CP เข้ามาประมูล
อ๋อครับ
เส้นทางหรือไงฮะก็คืออาจจะต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับอืม
ครับ
วันนี้ได้ร่มไม้ด้วยเลยนะครับ
ใช่ครับเนี่ยลมต้นนี้ไม่ค่อยดีตรงที่ว่ามันใบมัน
ใบเยอะ
เยอะมาก
โอเค ครับ
ได้ครับเดี๋ยวจัดการไป